สวัสดีทุกท่านครับ ยามบ่ายที่สถานีประจันตคามครับ เรากลับมาพบกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งในรอบประมาณหลายเดือนเลยนะ ในวันนี้ครับ เป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อยากจะกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ ก็วันนี้วัน วันนี้วัน เอ่อ อังคารที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ Happy New Year สองพันยี่สิบหก ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ก็ในช่วงห้วงระยะเวลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เราก็ได้พบกับสิ่งต่างๆมากมายครับ เหตุการณ์ที่คนไทยไม่อยากให้เกิดมันก็เกิด เหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดมันก็เกิดนะครับ ในปีนี้ ในปี หกแปด ที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่นเหตุการณ์ภัยพิบัตินะครับ ทางธรรมชาติที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิด ก็คือแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์น้ำท่วมอุทกภัยนะครับ ที่ภาคใต้ที่หาดใหญ่ เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่คนไทยนะครับต้องสูญเสียแม่ของแผ่นดิน เหตุการณ์การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งนำความโศกเศร้ามายังแผ่นดินไทยนะครับ ก็ ก็ยังมีเรื่องดีในหลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่นประเทศไทยเราก็ได้เป็นเจ้าภาพการแข่งกีฬาซีเกมนะครับ ครั้งที่ สามสิบสาม ได้อะไรต่างๆมากมายนะครับ ทั้งนี้ครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามรับชมผมมาโดยตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะครับ คลิปขบวนนู้นขบวนนี้เยอะมากนะครับ ทริปก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ทริปปีนี้ทริปสิบทริปนะครับ แล้วก็มีขบวน สองหนึ่งหนึ่งสอง ในประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดนี้คือครั้งวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เป็นครั้งสุดท้ายของขบวน สองหนึ่งหนึ่งสอง เลยนะครับ ไม่มีเดินแล้วนะครับของ สองหนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย ในวันนี้ก็อยากจะมากล่าวลาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปกับทุกคนครับ คลิปนี้ลง ลงในวันที่ หนึ่ง มกราคมเวลาเที่ยงคืนนะครับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ผู้ใดท่านใดที่เดินทางกลับบ้านนะครับกับภูมิลำเนาของท่านก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ใครที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ขอขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดสอง กบินทร์บุรีกรุงเทพกันครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะฮะ สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที ก็อีก ห้าสิบห้า อีก ห้าสิบ กว่านาทีนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ
สารต้นทางกบินทร์บุรีปลายทางกรุงเทพผู้โดยสารท่านใดที่มีตั๋วแล้วลงการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งครับ
ขณะนี้ครับเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีประจันตคามขณะนี้ครับ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดสอง สองแปดสองต้นทางสถานีกบินทร์บุรีไปทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับทำขบวนมาโดยรถจาก จี เอ หมายเลข สี่ห้าสาม สี่ห้าสองสาม นะครับ คันแรกในรุ่น จี เอ มาแล้วครับขบวน สองแปดสอง อ้าว เจ สี่ห้าสองแปด นะครับ สองสามมาไงวะอ้าวขึ้นรถก่อนนะครับ ไปปราจีนก่อนนะครับโอเคครับลาทุกท่านจากสถานีประจันตคามเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ รถไม่จอดคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับ ขึ้นรถดีกว่า ขึ้นทางนี้นะสอง หกคันเว้ย เออ ช่วงนี้มาเยอะเทศกาลไปครับ ขึ้นรถดีกว่า ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ